แม้จะอยู่ได้ถึงชราก็ต้องตาย เพราะสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นอย่างนี้ตามธรรมดา แม้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็ตาม มันก็ต้องตาย แต่ก่อนจะตายจิตดวงนี้เนี่ย จะมีอะไรเป็นที่พึ่ง จะไปไหนมัน ก็ขึ้นอยู่กับเรานี่แหละที่เรามาฝึก ถ้ามีสติทุกลมหายใจเข้าออก เวลาจะตายมันก็ไม่กลัว มันรู้ละ ที่เราเรียนได้ยินได้ฟังมาบ่อยๆ โอ้ อันนี้ก็ไม่เที่ยง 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 ปล่อยวางได้ เป็นไปได้หมด อาตมายังว่า พวกเราจะหมดกิเลสกับหมดลมหายใจไปด้วยกัน ถ้าเราฝึกอยู่ดีๆ มาปฏิบัติ มาจำศีล มาอยู่วัดเนี่ย มาทำความเข้าใจเรื่องความจริงโดยเฉพาะ เรียนรู้ความจริงโดยเฉพาะ ให้มันแจ่มแจ้ง หรือว่าให้เข้าถึงธรรม เข้าถึงธรรมคือเข้าถึงความจริง ได้บรรลุธรรมกับบรรลุความจริง อะไรล่ะความจริง แก่เจ็บตาย บ่ทุกข์ บ่สงสัย บ่ไปฝืนธรรมชาติ บ่ไปหลง บ่ไปยึด ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ แก่ก็ให้มันแก่ไปตามเวลา เฮาก็ดูแลเท่าที่เฮาดูแลได้ แต่บ่ไปยึด บ่ไปแบกนะ บ่ไปว่าเป็นนั่นเป็นนี่ มันเป็นตัวเราของเรา ให้เห็นแต่ความว่าสักแต่ว่าธาตุ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา เราก็ไม่ใช่ เขาก็ไม่ใช่ เรากับเขาก็เหมือนกัน มีร่างกายเหมือนกัน อาการ 32 ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจเหมือนกัน สุขทุกข์เหมือนกัน แต่เราจะมาปฏิบัติให้มันรู้เท่าทัน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ที่มันต่างกับพวกเรา ต่างกับปุถุชนก็คือต่างด้วยสติปัญญา คือเพิ่นปล่อยวางได้ เพิ่นบ่ยึด คือปุถุชน ปุถุชนนี่ยึดอย่างเดียว แบกอย่างเดียว แบกหลายเท่าใดแฮ่งดี แต่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์เพิ่นแฮ่งว่าง ปลงว่าง เฮามีแต่เอาขึ้นบ่าอยู่เรื่อย ขันธ์ 5 ขันธ์ 10 ขันธ์ 15 ขันธ์ 20 แบกเจ้าของแล้วก็แบกลูก แบกผัว แบกเมีย แบก มันบ่หนักเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ แบกพี่แบกน้องอีก แบกเฮือนแบกซาน แบกทรัพย์สมบัติ แบกที่ดิน แบกไฮ่แบกนาอีก โอ้ย บ่ไปไสมาไสแล้วแม่โยมแม่ คันสิมาแบกจั่งซั้น ตายอยู่หั่นแหล้ว เกิดใหม่อีก เกิดเป็นคนก็ไคตั๊ว อาตมาว่า เมื่อมันคันเฮาหลงในสิ่งเหล่านั้น มันยากในที่มาเป็นมนุษย์อีก ขนาดพระพุทธเจ้าว่าการเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ได้ยากมาก ตายจากมนุษย์เราจะมาเป็นมนุษย์เนี่ย ท่านบอกว่ายังยากอีก ให้คิดโลดว่ามาเป็นมนุษย์ก็ยาก จะไปเป็นเทวดาเป็นพรหมสิยากส่ำใด ให้คิดว่า จะไปเป็นพระอริยเจ้า ไปเป็นพระอรหันต์สิยากส่ำใด คนในโลกเนี่ยมีอยู่ 7,000 กว่าล้าน 8,000 กว่าล้าน ประเทศไทยเรามี 70 กว่าล้าน 77 ล้าน จะมีพระอริยเจ้าตั้งแต่โสดาบัน สิมีจักคน ล้านหนึ่งสิมีพอคนบ่ <laughs> ล้านหนึ่งสิมีพอ 10 คนบ่